ย่างเข้าเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักสิบสี่กุมภา เขาบอกว่าดอกจานเริ่มบานนั่นก็คือหมายถึงย่างเข้าฤดูแล้ง และหลังจากเดือนกุมภาย่างเข้าเดือนมีนา ดอกจานก็ร่วงโรยลงไป นั่นก็หมายความว่า เรากำลังจะเข้า ปีใหม่ของชาวไทย เมื่อดอกคูณเริ่มบาน นั่นก็หมายถึงว่า วันสงกรานต์กำลังจะมาถึง นี่คือดอกไม้สัญลักษณ์ แห่งจารีตประเพณี หลายๆคนบอกว่าดอกจานนั้นเป็นดอกที่ คนอีสาน เชื่อว่าเมื่อดอกจานบานขึ้นคราวใด นั่นก็คือการบ่งบอกถึงฤดู นี่ก็คือความสวยงาม ที่แฝงไว้ กับภูที่ไม่ใหญ่นักมากนัก นี่ก็คือภูผาสิงห์วาเล่ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเฮือนสัมมปิ ซึ่งเป็นสถานที่แสดงบ่งบอก ของวัฒนธรรมจารีตประเพณี เฮือนสัมมปิแห่งนี้ผมได้ เข้ามาอยู่เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา วันนี้ ผมมีต้นไม้ที่เราปลูก จะบานบอกเตือนฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูฝน ฤดูแล้งฤดูหนาว นี่ครับคือความมหัศจรรย์ของพันไม้ในเขตร้อน